ไข่ร้อนๆอยากร้อนๆก็ปิดพัดลมสิ ได้เลย จะได้กินร้อนๆสมใจหรือยัง <laughs> อะไรของมึงโอ้ยหอมไม่สามารถแบตบ้านนะเพื่อน มีปัญหาอะไรกับพัดลมหืม ไปดูน้องนโมเขากินข้าวอ่ะตอนช่วงเช้าเขาไม่ค่อยกินนะ ข้าวดีลูก อืมอร่อยเกมอร่อยไหมปรบมือ โอ้โห โอ้โหนี่ขนาดน้องนโมอ่ะ เขาไม่กินข้าวตอนเช้าเขากินข้าวหอมฉะเชิงเทราเลยเพื่อน มาครับทานข้าวกันขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับขอบคุณพี่หมูที่เกิดมาเป็นอาหารให้เราทานนะครับ คืนก็กะว่าจะทำกินแค่นิดเดียวไปมาทำเผื่อคุณโบไปกินที่ทำงานด้วยโอเค มาอินเสิร์ตให้ดูอีกทีก่อนสลับกล้องหน้าครับผม มีเด็กมาขอข้าวอีกว่ะ โอ้โห ปรบมือปรบมืออร่อยอร่อยโอ้โห ขายข้าวขาย